สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามากันที่ร้าน
คุณอนันต์ใช่ไหมคะโอเค
The Best คอหมูย่าง
นะคะ
ซึ่งนางเคลมว่านางเป็นร้านคอหมูย่างรสแซ่บที่เด็ดที่สุด ในจังหวัดสงขลาเลยนะฮะ ก็มาดูกันว่าวันนี้ ร้านนางขายอะไรบ้าง นอกจาก แม่ค้าที่เป็นกิมมิคของร้านแล้วนะฮะ
เพราะว่าอ้วนค่ะ
<laughs> มีหรือว่าเรามาดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ เรามาแนะนำรู้จักแม่ค้ากันก่อนเลยนะฮะมัน
สวัสดีค่ะ
แม่ค้า
ฮัลโหล
ชื่ออะไรเนี่ย
ตัวจริงไม่อ้วนนะคะ
ตัวจริงก็อ้วนฮะแม่ค้าชื่อเบสนะคะเดี๋ยว
ชื่อเบสค่ะ
เรามาดูว่านางขายอะไรบ้าง
เบตตี้สมายค่ะ ปกติของเราก็จะขายของย่างเกี่ยวกับหมูทุกอย่างอะค่ะอันนี้วันนี้ก็จะมีซี่โครงมีไส้นะคะมีสันคอ แล้วก็จะมีสามชั้นด้วยนะ
อ๋อเขาบอกขายวันละ300 โลจริงไหมฮะ
ขาย ตัดศูนย์ออก
ตัดทุนออกแล้วก็
เศรษฐกิจอย่างนี้ตัดศูนย์ออกก่อนค่ะตัดไม่ได้ตัดศูนย์ออกตัวเดียวนะคะสองตัวค่ะ
หารอีกประมาณ10
ตัดเกลี้ยงเลยค่ะ
เมื่อก่อนขายที่ไหน
เมื่อก่อนปกติจะอยู่ที่ถนนคนเดินสงขลานะคะตรงวงเวียน หลายๆคนน่าจะรู้จักถ้าเป็นคนสงขลาจริงๆนะแล้วก็ปกติขายแค่ศุกร์เสาร์ค่ะวันละ35กิโล
อ๋อ35 กิโล
35กิโลขาย2วันก็เท่ากับน้ำหนักแม่ค้า แต่ว่าตอนนี้ก็
แล้ว ตอนนี้มาขายแถวไหนละไหนบอกเขาหน่อยสิเดี๋ยวได้มาแวะเวียนซื้อเพราะตลาดปิด
พอดีตอนนี้นะคะตั้งใจว่าจะเปิดสาขานี่แหละอันนี้เป็นสาขาแรกแหละก็คืออยู่ตรงปั๊มปตท.
ตรงไหนล่ะปตท.มีทั่วประเทศ
ไม่อยากจะพูดว่าปตท.ควนหินเพราะมันจะดูบ้านๆนิดนึง <laughs> เอาเป็นปตท.เนินสไลด์ก็แล้วกันนะคะ
เนินสไลด์
หรือว่าเดอะร็อกสไลด์อะไรอย่างงี้
ล็อกสไลด์เนินสไลด์
<laughs> ได้อยู่ ก็จะเปิดเนี่ยค่ะตรงเนี้ยแล้วก็ 4 โมงถึง
กี่โมง
2 ทุ่มทุกวัน
อ๋อคือว่าเปิดตอนที่แม่ค้าสั่งเมาเมื่อไหร่ก็เปิดเมื่อนั้น
มาเปิดนั่งเมาที่นี่ได้ค่ะมีโต๊ะพร้อมนะคะ
อุ๊ยต้องตัดออกนะนั่งเมาเนี่ย
ตัดออกนะไม่ได้นะ ผิดศีลนะคะ
แล้วมาถึงที่นี่เนี่ยเราขายได้เยอะไหมตั้งแต่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
โอ้ตั้งแต่โควิดนี้ก็ต้องยอมรับว่ายอดมันลดลงแน่นอนค่ะมันคงไม่ได้เท่าที่นู่นเพราะเมื่อก่อนตอนถนนคนเดินเปิดก็คือทำงานแค่อาทิตย์ละ2 วัน
ตอนนี้
ตอนนี้ทั้งเดือนแล้วก็
ยังไม่ได้เท่าอาทิตย์นึง
ยังอาจจะยังไม่ได้เท่าเลย แต่ว่ามันก็น่าจะเป็นอย่างนี้อีกคงอีกไม่นานละค่ะคิดว่านะ
เพราะว่าหลังจากนี้ก็
ขอให้ อาจจะปิด
อาจจะปิดไปเลย
อาจจะปิดต้องพักผ่อนแล้วค่ะ เครียดจัดนะคะ
วันนี้เอามาขายกี่กิโล
ถ้าเป็นที่นี่เอามาวันละ5ค่ะ
เอามาวันละ 5
ใช่ใช่ก็ผสมผสมไป
อ๋อเพราะว่าเหลือจากเมื่อวาน3ก็เลยซื้อเพิ่มมาอีก 2
ใช่ซื้อไม่เลยแต่เมื่อวาน4
เร็วมาก
ซื้อเพิ่มอีกหนึ่งปนปนเอา
คน
ปนปนเอา
คนจะกล้ากินกล้าซื้อของผมไหมเนี่ย
ไม่ สดใหม่ทุกวันสดใหม่ทุกวัน
สดใหม่ทุกวัน
สดใหม่ทุกวัน
ซึ่งแม่ค้าก็ไม่สดแล้ว
แม่ค้าไม่ค่อยสดเท่าไหร่
โอ้ยเหงื่อแตกเหงื่อแตก
เหงื่อแตกเหงื่อแตก ไม่ได้อ้วนนะร้อน
เออ เราไม่ได้อ้วน
ไม่ได้อ้วนร้อนร้อนร้อน
เออแล้วยังไงมี plan อะไรต่อไปหลังคิดว่าเนี่ยพอโควิดช่วงนี้แล้ว
ถ้าเกิดหมดโควิดก็คงจะทำสองที่แหละค่ะ ยังไงที่นี่ก็คือก็เก็บไว้เป็นสาขาจะได้ทำงานทุกวันจะได้ไม่มีเวลาไปทะเลถลายที่อื่น
มึงหยุดย่างตรงนี้ไหมกูร้อนอ่ะ
เออร้อนอ่ะ
นี่คือคุณแม่
คุณแม่ไปซื้ออะไรมาส่องดูสิคะ
ยังจะ คุณแม่ก็มาช่วยมาช่วยจัดร้านขายทุกวัน
ใช่แม่มาเป็นกำลังใจให้ มานั่งไถโทรศัพท์
อ๋อ มานั่งในโทรศัพท์ ดู
ร้อนแรงร้อนแรง
หมูย่างของนางนะฮะ โอ้
เน่
ย ไม่แล้วป่ะ
ไม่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 
โอ้ยไม่แล้วป่ะ เอ้ย
มี step มี step นะคะ
มีสเต็ปแล้วก็เป่าไดผมให้มันหน่อย
แล้วเดี๋ยวอันนี้ก็เอากลับไปเป่าผมที่บ้านอีกที
เปิดมานานแล้วยัง
คุณแม่มีอะไรจะพูดไหมคะ
ร้านเดอะเบสอะ
ถ้าเป็นร้าน The Best ปกติก็คือเปิดมา5 ปีแล้วค่ะ
โบท็อกรัวลายหมดแล้วเนี่ย
ละลายหมดแล้วค่ะแต่ไขมันไม่ยอมละลายนะคะ
เปิดมา5 ปี
ใช่แต่ว่าที่นี่เอาจริงๆที่นี่เพิ่งเริ่มทำได้แค่อันนี้3 อาทิตย์เอง ถามว่ายอดขายที่ได้นี้พอใจไหมก็
ก็นะว่ากินช่วงเวลานี้ก็เป็นที่น่า
นะว่าช่วงเวลานี้ด้วยก็โอเคอยู่นะ
ก็โอเคอยู่ใช่ไหม
ใช่ มันก็ต้องปรับตัวไปตามสถานการณ์นะคะ
อ๋อ ไม่เครียด
ไม่คิด ไม่ ไม่บอก <laughs> ไม่บอกดีกว่า
เราดูบรรยากาศโดยรอบ
โดยรอบนะ
ร้านประมาณ3 ไร่นะฮะว่าเป็นยังไงบ้าง นี่ขายถึงกี่โมง
2 ทุ่มค่ะ
ขายถึง2 ทุ่ม
โดยประมาณ
ตอนนี้แม่กำลังจดยอดขายนะฮะเป็นเลข3 ตัว
จดยอดขาย ส่งเจ้าวันที่1 ร้อนมากเลยตอนนี้
แล้วอะไรที่ขายออกดีสุด
น่าจะแม่ค้า
ไม่ใช่แม่ค้า กำลังจะพูด
แหมรู้เลยนะ จริงๆมันก็หมดแต่ว่าส่วนใหญ่คนจะชอบกินไส้เดี๋ยวนี้ คน <laughs> อย่าซูมอย่าซูมขอร้องเดี๋ยวเห็นรอยเหี่ยวย่นบนใบหน้า นู้นไปซูมคนนู้นไปซูมคนนู้น
คนจะชอบกินไส้
ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้คนชอบกินไส้แล้วก็ซี่โครง
เรามีความพิเศษกับคนอื่นยังไงอะบอกความพิเศษตัวเองมาสิ
ความพิเศษของเราคือ
เรากินแล้วไม่เมา
<laughs> กินหมูร้านนี้เราไม่เมาแน่นอน
<laughs>
ความพิเศษก็คือว่าเอาจริงๆพวกวัตถุดิบนี่ก็ คัด
ของดีหมดเลย
พิเศษของดีหมดเลยใช่
อะไรที่มันแบบ ของปลอมจะใช้ทุกอย่าง
ของปลอม ผงชูรสใช้ทุกอย่าง
<laughs> ไม่ใช่
ไม่ เลยเอาความพิเศษคือร้านนี้ไม่มีผงชูรสนะคะทั้งน้ำจิ้มทั้งหมักทั้งหมูก็ไม่มีเลยไม่ใช่ผงชูรสเลยจริงๆหมูก็หมักนานมาก2
อ่าส่วนหมูนี่ก็หมักนานมาก 2 ปีปะ
นาทีค่ะ <laughs> อันนี้เป็นซี่โครงนะคะ
อืมซิ
จริงจริงๆแล้วจะมี
ขายยังไงอะราคาแต่ละอย่างคงไม่เท่ากัน
ทุกอย่างเท่ากันหมดเลยค่ะเพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่จะชอบผสม
อ๋อเท่ากันหมดเลยคือ่ขีดละเท่าไหร่
ใช ขีดละ 50
700 อ๋อขีดละ 50
ขีดละ 50ถ้าซื้อเป็นโลก็1,000
เอ๊ะ
เอ๊ะเอ๊ะแปลกๆเอ๊ะไม่ใช่เอ๊ะไม่ใช่
ขีดละ50
เฮ้ยมีคนแอบหัวเราะพวกเราอ่ะ
อ๋อ
อยู่ข้างหลัง
ดูเรียบร้อยเนาะ
เขาบอกว่าอย่างนี้ สำหรับใครที่อยู่แถวๆนี้หรือว่าผ่านไปผ่านมาแถวนี้ก็คือแวะซื้อตรงนี้ได้เลยตรงข้ามโลตัสเอสเพส แล้วก็
มีอย่างนี้มีครอบครัว
เร็วๆนี้
อยากทราบว่ามีครอบครัวแบบว่าเฮ้ยเขาอยู่บ้านเขาแบบไม่ได้ไปไหนเนาะ
ค่ะ
รู้ความอมแต่ว่าไม่อยากแบบ อยาก
ไม่อยากมาที่ร้านใช่ไหม
จะมีส่วนร่วมอยากจะมีส่วนร่วมในการที่แบบว่ากับครอบครัว อยากจะซื้อแบบว่าให้คุณเบสหมักให้เบสหมักไปแล้วก็มาซื้อแบบสดๆไปได้ไหมไปย่างเอง้ทำให้ได้ไหม
ได ได้ค่ะได้
จะถูกลงไหม
ได้หมดเลยเท่าเดิม
แล้วหมูที่ใช้นี่เป็นหมูตัวผู้หรือหมูตัวเมียฮะ
หมูทอม
หมูกระเทย
หมูกระเทย ผสมหมูกระเทย หมูทอมไม่นิยม
แถวนี้ก็คึกครื้นดีเหมือนกันนะ
คึกคืนดูฝั่งตรงข้ามดิ รถไม่ได้มาแวะทางร้านนี้นะ
อืม คือรถ คึกครื้นมากเลยคือรถขับผ่านไปคึกครื้น
คือจริง ขับผ่านไปคึกคืนมากเลยรถติดด้วยนะติดฝั่งนู้นนะไม่ได้ฝั่งนี้
คิดว่า
ส่วนใหญ่ตรงเนี้ยก็คือ คนจะซื้อเยอะจริงๆนะคะช่วง5 โมงถึงทุ่มนึงแหละ เพราะว่าถ้าหลังจากนั้นก็จบ ใกล้จัง <laughs> ใกล้จนกลัวเลยอ่ะ
อ๋อ5 โมงถึงทุ่มหนึ่ง
ใช่ใช่ส่วนใหญ่คนจะเยอะก็ช่วงคนซื้อก็คือช่วงนี้แหละ
ก็คือแบบทุ่มเนี่ยขายหมดแล้ว
ไม่ยัง <laughs> แต่ไม่มีคน
ก็ไม่มีคน
แต่ไม่มีคน
แล้วตอนที่ตลาดนัดนี่คือ ทำคนเดียวทันไหม
ไม่ทันค่ะต้องมีเพื่อนช่วยแล้วก็คือถ้าเป็นที่ถนนคนเดินนั้นเอาจริงๆตั้งแต่เปิดร้านจนปิดร้านไม่มีเวลาแม้แต่กินน้ำเลยแหละ จริงๆคือยุ่งมาก
อ๋อ ดูไส้ไอ้ตรงนี้แหละ
นี่ นี่แหละ
น่ากินมาก แม่ค้าเราถึงน้ำหนักขึ้นเอาน้ำหนักขึ้นเอา
<laughs> กินไปบ่นไป
แต่ก็ไม่หยุดกิน
แต่ก็ไม่หยุดกิน นี่ดูความเข้มของมันข้างในนะ
อืม เราจะบรรจุทุกอย่างมาในกล่องเดียวนะฮะแล้วมาลองชิมกัน
จริงๆแล้วไส้เราเนี่ยไม่จำเป็นต้องกังวลเรื่องย่างให้สุกเพราะว่าจริงๆก็คือต้มสุกมาก่อนแล้ว
อ๋อ
ก็คือแค่ย่างให้มันแบบ ให้มันแห้งให้มันมีแบบว่าความเป็นมันข้างในแบบแห้งแบบเบาๆ แค่นั้นเลย นะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมี เป็นเดี๋ยวจะทำรวมก็แล้วกันนะแล้วเดี๋ยวชิมกันทีเดียว
โอเคได้
โอเค
เอาฮะ เรามาชิมกันเลย ว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้างรสชาติ นี่เลย
ล้างมือหรือยังล้างมือหรือยัง
เช็ดทิชชู่เปียกแล้ว
โอเค
อันนี้คืออะไร
อันนี้คือสามชั้นนะคะ
สามชั้น
อื้อหือ เป็นไงบ้างล่ะเพื่อน กรึบ
โอ้ อร่อยมาก อร่อยเอง
สูตรนี้ได้มาจากมือปราบน้ำดำนะบอกเลย
จริงเหรอ
ใช่
คืออะไรนะ
มือปราบน้ำดำ
มือบอกน้ำมันคืออะไรอ่ะ
ต้นตระกูลบ้านคุณพ่อ
เอาบ้านคุณพ่อ
คุณกงมาจากเมืองจีน
อ๋
ตำนานนี้ใครๆก็รู้นะ
อมีคนอะไรมือปราบน้ำดำ
มือปราบน้ำดำเป็นต้นตระกูล
เป็นต้นตระกูลได้เป็นสูตรของมือปราบน้ำดำเล
เรา เป็นสูตรของมือปราบน้ำดำ
ยครับก็เป็นแล้วก็ให้ส่งสืบทอดมาให้มือปราบน้ำเมาต่อ
เพราะว่า ใช่ค่ะ
นี่เราจะมาลองกิน
ตกมาสู่ยุคมือปราบน้ำเมาแล้วตอนนี้
ไส้
ไส้ย่างนี่หากินอร่อยอะไรแบบนี้ยากนะบอกเลย ไม่เหนียวเลยนะ เหนียวเคี้ยวไม่ออก
ไม่เหนียวเลย
<laughs> ไม่เหนียวเลยใช่ไหม ส่วนผสมน้ำจิ้มเป็นไงน้ำจิ้ม
ไม่เหนียวเองก็ได้หมดแล้ว
ละมุนไหมคะ
ละมุนมาก ไส้นี้คือแบบอยากให้มาลองจริง
สูตรมือปราบ
สูตรมือปราบ
อันนี้ภรรยาหลานลูกมือปราบ
นี่ลูกมือปราบ
ภรรยาของลูกมือปราบ
มาจากลูกมือปราบโอเค นี่ขอกินไส้อีกชิ้นหนึ่งเพราะว่าอยากให้รู้จริงว่า
คุณกิติชัยฝรั่งมา เลิศไหมเพื่อน
ใจได้มาก เลิศมาก
เดี๋ยวหลังกล้องจะมีเครื่องดื่มเสิร์ฟให้คุณกิติชัยนะคะ
ยัง
<laughs>
ผมพูดก่อน เดี๋ยวก่อน ไส้มันดีมาก มันนุ่มอ่ะ แต่มันไม่ได้แห้ง ข้างในมันฉ่ำมากเลยอ่ะ
ก็ไม่ยากคือพยายามจะทำให้ข้างนอกมันแห้งแต่ข้างในแบบคงความตรงไขมันมันอะไว้
แล้วบางร้านอ่ะ
เหี่ยวไม่มีอะไรเลยข้างใน
เยอะ อูด่าเก่ง
<laughs>
ไม่และอีกอย่างหนึ่งเหมือนบางทีหมักกับบางร้านหมักเค็มแต่นี่คือรสชาติแบบ
กลมกล่อม
กลมกล่อมมากเลยอ่ะ
พูดหน่อยว่าสูตรอะไร
สูตรมือปราบน้ำดำ
น้ำดำ
ฝีมือเหลนน้ำเมาเป็นคนทำนะฮะ
เฮ้ยมีคนหัวเราะเราอ่ะเธอ
เรามาดูซี่โครง
ซี่โครง ให้ดูเนื้อใกล้ๆดูเนื้อใกล้ๆ
บางที่ถ้าทำไม่ นี่ บางที่ถ้าทำไม่เป็นนะซี่โครงมันจะเหนียวเนาะ
มันจะเหนียวใช่
ไม่เหนียวเลยไม่เหนียว
เพื่อนเพื่อนเพื่อนเดี๋ยวฟันหลุด
อร่อยไม่เหนียวจริง กินได้ใช้มือเนี่ย
อย่า
อร่อยจริง ถังขยะไหม
กลืนกระดูกลงไปเลยเพื่อน เอาทิ้งมันในนี้
หาถังขยะก่อน โฆษณาไทยอินขนม อยากให้มาลองนะฮะเราจะมีอะไรบ้างนะเดี๋ยว จะให้เบสบอกอีกครั้งหนึ่งว่ามีอะไรบ้างแต่ขอบอกว่ารสชาติมันจะมีความหวาน เค็มนิดนึงไม่เค็มแบบแทบจะแบบคือกิน
กลมกล่อม
เล่นได้อะบางร้านเราต้องกินกับข้าวเนาะกินข้าวเหนียวอะไรเงี้ยนี่กินเล่นได้
ก็ส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะซื้อกินเป็นกับข้าวอ่ะส่วนใหญ่
เป็น ใช่ มันเด็กน่าจะชอบนะรสชาติเนี้ย
เด็กใช่เด็กก็ติดเยอะนะ
เด็กชอบแล้วก็มีความแบบหวานนิดนึงแล้วก็กลมกล่อมผมไม่ถูกไม่รู้เอารสอะไรดีเพราะว่ามันมีทุกรสอยู่ในนั้น
อ่ามันผสมกันใช่ไหมคะ
มันมีทุกรสอยู่ในนั้นคือลงตัวมากที่สุดท้ายสุดแล้วก็คือแย่เฮ้ยอร่อย
อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อย
แต่ที่แน่ๆคือร้านเราไม่มีผงชูรส100%ค่ะกล้าพูดเลย
ไม่มีผงชูรสนะฮะกินแล้วไม่ร่วงนะฮะกิน
กินแล้วผมไม่มีผงชูรสแต่กินแล้วผมร่วง
แล้วผม ร่วงกินแล้วจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมลิ้นไม่ได้เหรอเฮ้ยมา
เฮ้ยทำไมลิ้นไม่รู้รสเลยวะเฮ้ย
ลิ้นชาอะไรเงี้ยไม่ใช่ไม่มีผงชูรสนะฮะเดี๋ยวให้
ลิ้นชา
เบสฝากร้านอีกสักนิดนึงแล้วเดี๋ยวขออนุญาตไปกินต่อฝากร้านหน่อยสิ
ก็สำหรับร้าน The Best หมูย่างเตาถ่านนะคะตอนนี้ก็จะเปิดให้เวลาปกติเนี่ยคือ ศุกร์เสาร์ที่ถนนคนเดินตั้งแต่4 โมงถึง4 ทุ่มแต่ตอนเนี้ยก็ปิดอยู่เพราะว่าโควิดนะคะอย่างที่รู้ๆกันก็เลยเนี่ยมีเปิดเป็นสาขาตรงนี้นะคะตรงข้ามปั๊มปตท เนินสไลด์ เนินสไลด์
Sliding Rock อะไรเงี้ย
สไลด์วอล์กสไลด์ล็อกอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ตรงนี้จะเปิดทุกวันนะคะตั้งแต่4 โมงถึง2 ทุ่มมาได้เลย
แล้วมีอะไรบ้างที่ขายอ่ะ
มีไส้มีซี่โครงมีสันคอ มีคอหมูย่างค่ะ
สันคอสันคอคอหมูย่างต่างกันตรงไหนอ่ะ
แล้วก็หมูสามชั้น จริงๆแล้วคือสันคอนี่มันจะเป็นส่วนสันคอนะคะ
แล้วคอหมูย่างมันเป็นส่วนคอ
คอหมูย่างก็จะเป็นส่วนคอ
<laughs> อีเลว
ไม่ค่ะจริงๆแล้วคือคอหมูย่างนี่คือมันจะมี มันจะเป็นเนื้อที่แทรกมัน แล้วมันเหมือนจะเป็นลายคล้ายๆเนื้อ
มันจะนิ่มอะนะ
ใช่ มันจะนิ่มกว่าสันคอ มันจะมีมันเยอะกว่าสันคอสรุปง่ายๆ
อ๋อโอเค
ถ้าอยากจะกินแบบติดมันหน่อยก็คอหมูย่างถ้าอยากจะเป็น
เออ
feel แบบเนื้อแบบ ผสมมันนิดหน่อย เนื้อนุ่มๆอะไรเงี้ยก็เป็นสันคอ คล้ายๆสเต็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ก็ให้สั่งเป็นสันคอได้
วันนี้ก็แค่นี้เนาะ
ได้เลย
ฝากลาให้หน่อยสิ
ก็วันนี้ก็ขอบคุณสำหรับคลิปดีๆนะคะ
อย่ากดไลค์นะคะอย่าลืมอย่ากดไลค์อย่ากดไลค์
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็
กด Subscribe ด้วย
กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่อยากจะให้ไปทำรายการแบบนี้นะก็ติด
รอบหน้าเบสจะไปเป็นพิธีกรร่วมด้วย
รอบหน้า ใช่เบสจะไปกินด้วยนะ
รอบหน้าได้ข่าวว่าเราจะมีที่ที่หนึ่งจะไปที่ไหนเป็นที่สวน
ที่สวนคุณพ่อค่ะ
เออ
สวนยางคุณพ่อ
เราจะไป
อาจจะไปทำคลิปให้แบบว่าคนงานในสวนทำกับข้าวแบบบ้านๆเลย
ให้ดูกัน
ให้ นำโดยเด็กชายไซอ่องนะคะเป็นเด็กชายไซอ่องลูกครึ่งพม่า
เด็กชายไซออก <laughs> โอเค
โอเค
วันนี้ก็บ๊ายบาย
วันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากจะให้มาทำคลิปอย่างนี้นะคะ ติดต่อไปได้ที่ Facebook คุณกิติชัยนินรัตน์เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ